เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับ ใครสนใจที่จะเติมเกม ทางเรามีร้านจอนชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีโดยช่องผมเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย อย่างเช่นเกม A3 Still Alive Gunship Battle Crypto Conflict Mia 4 Seven Knights และเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย เพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง มีทั้งเพจ ไลน์เบอร์โทร 3 ช่องทางเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Riders of Icarus นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาที่เพื่อนๆทุกคนนะครับทำการ ฟาร์มแร่แล้วนะครับผมอย่างผมนี่ฟาร์มได้แล้วนะครับ 200,000 แร่นะครับจะเท่ากับ 2 เหรียญ RIA นะเนี่ยฟาร์มเรื่อยๆไม่ต้องสนใจนะครับไม่มีใครมากวนไม่มีใครมาแกล้งด้วยนะครับผมสบายๆเลยนะ ก็สรุปแล้วตอนแลกเหรียญนะครับอันนี้ไม่ได้เจอกันทุกคนนะนานๆที่จะเจอนะครับก็คือการแลกเหรียญแล้วแร่หายแล้วนะครับผมเหรียญก็ไม่ได้ แถมเข้าเกมไม่ได้อีกนะครับไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะครับทางทีมงานเกมก็ไม่ค่อยจะตอบนะใน Discord นะเป็นระบบบอทเนาะก็ ทางผมนะครับก็ได้เจอปัญหานี้แล้วนะครับที่เจอปัญหานี้เพราะว่าทางช่องผมได้รับปั้นตัวละคร 24 ชั่วโมงเลยนะก็ทีมงานผมนะครับก็ได้เจอปัญหานี้แล้วนะครับประมาณ 2 ครั้งนะครับก็ได้ขุดค้นพบวิธีการแก้ไขนะครับแต่เป็นการวิธีการแก้ไขในครั้งนี้นะครับอาจจะไม่ได้แก้ไขได้ 100% สำหรับทุกๆเคสนะอันนี้เฉพาะเคสที่ผมเจอนะครับผมอาจจะใช้ได้ไม่อาจจะไม่ได้แก้ไขได้ 100% แต่ทุกคนลองเอาไปทำดูนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับวิธีการแก้ไขสำหรับที่ผมเจอนะครับผม โอเคนะครับก็เข้าไปที่Google Chrome ของเราหรือหน้าเบราว์เซอร์ของเรานะครับให้พิมพ์คำว่า vfund นะครับ vfund นะมันจะขึ้นแบบนี้มาใช่ไหมทุกคนนะให้ทุกคนคลิกด้านหลังนะครับตรงหลัง .com เนี่ยมันจะมีด้านหลังอยู่นะครับว่า slash transaction นะแต่ถ้าใครไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับก็ เลือก slash transaction ก่อนก็ได้นะครับผมแล้วมันจะมีคำว่า transaction in แล้วก็ out นะครับถ้าใครมีก็สามารถกดได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีนะพิมพ์คำว่า transaction ก่อนแล้วก็ tran in loading เห็นไหมมันจะขึ้นอย่างเงี้ย นะ เนี่ยพิมพ์ไปนะครับนี่เสร็จ นะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับโอเคนะครับตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะถ้าทุกคนนะครับเข้าคำว่า transaction in แล้วยังขึ้นหน้าต่างแบบนี้อยู่สักลองดูสัก10 ครั้งเลยก็ได้ ถ้ามันยังขึ้นอย่างนี้อยู่ให้ทุกคนลบคำด้านหลังออกนะครับให้เป็น transaction แล้วก็ slash ทิ้งไว้นี่ ให้มันเป็นคำว่า vfund slash transaction แล้วก็ slash แล้วก็เลือกเป็น out แทนนะครับเมื่อกี้ in ใช่ไหมรอบนี้เป็น out กดไปเลยนะครับพอกด out เสร็จแล้วนะครับถ้ายังขึ้นหน้านี้อยู่สมมุตินะให้ทุกคนทำอย่างเงี้ยวนกันไปนะครับอย่างละ10รอบทั้ง in ทั้ง out นะแต่ผมทำไม่ถึงหรอก ถ้าทำจนกว่า มันจะขึ้นหน้าให้ สแกน QR code นะครับนะทำจนกว่ามันจะขึ้นหน้าสแกน QR code นะทำตามแบบนี้ไปนะครับผมแล้ว จากที่คุณเข้าเกมไม่ได้นะแล้วก็จากที่เหรียญไม่เข้า แร่หายนะมันจะขึ้นบาร์โค้ดมาเลยนะครับถ้าคุณทำแบบนี้ซ้ำๆอย่างที่ผมบอกนะมันขึ้น QR code เสร็จให้คุณสแกน QR code รอบแรกนะครับเสร็จแล้วนะครับมันจะให้ทำ2ครั้งเกมนี้ไม่ว่าคุณจะทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตามมันจะให้ทำ2ครั้งสแกน QR code เสร็จรอบแรกเสร็จแล้ว ให้สแกน QR code อีกรอบหนึ่งนะครับแค่นี้คือการแก้ไขนะครับผมตอนนี้ทั้งเหรียญทั้งอะไรก็เข้าแถมคุณก็เข้าเกมได้แล้วด้วยนะครับผมลองใช้วิธีนี้ดูนะครับอาจจะไม่ให้เห็นภาพนะเพราะว่าผมไม่ได้อัดวิดีโอตอนนั้นเอาไว้นะครับต้องขออภัยด้วยตรงนี้น่าจะสอนแบบเข้าใจกันแล้วเนาะถ้าไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวผมจะหาวิธีเพิ่มเติมมาให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับผมโอเคนะครับมาดูเกี่ยวกับกลุ่ม Line Official ของผมกันดีกว่านะครับกลุ่ม Line ของผมทำอะไรนะครับ กลุ่ม Line กลุ่มนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะก็เบื้องต้นนะครับกลุ่มนี้ทุกคนเข้ามาได้นะครับเข้ามาลอง เข้ามากันเยอะๆได้เลยนะก็คือเข้ามาฟังเกี่ยวกับปัญหาของเกมแต่ละเกมผมจะไม่ได้หยุดอยู่ที่เกมนี้ผมจะเล่นหลายเกมนะครับ ก็เกมไหนที่มันแบบ มาใหม่นะครับก็ทุกคนจะได้ไม่ตกรถเนาะนะถ้าเกมใหม่มาเนี่ยเราก็เกมไหนที่เรา จะรับปั้นตัวละครนะครับผมเราก็จะรีบแจ้งในกลุ่มไลน์นี้นะผมจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์นี้นะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดนะเพราะว่ายิ่งเราเข้าไวเราก็คืนทุนไวถูกต้องไหมถ้าคุณถ้ามัวแต่ละอ่านเนี่ยมีคนทักมาถามนะถ้าคุณแบบเหมือนกับว่าบางคนลังเลใช่ไหมครับลังเลในการที่จะเข้ามา ปั้นตัวละครแบบเรากลัวแบบจะคืนทุนช้าอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามัวลังเลอยู่ตรงนี้ก็ อย่างว่านะครับ เรทการตลาดมันผันผวนไวมากเรื่องเกมพวกนี้นะครับอย่างว่าเข้าไวยังไงก็ได้เปรียบเนาะตรงนี้ก็ผมก็เลยจะแบบ จะ <coughs> ทำเรทราคานี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรเพราะมีคนถามว่าทำไมต้องคิดราคานี้หนึ่งคือ ทีมงานของผมนะครับไม่หลับไม่นอนนะครับปั้นตัวละครให้คุณเสร็จภายใน อย่างคนปกติอาจจะเล่นใช้เวลานานใช่ไหมครับแถมคุณต้องทิ้งวันเวลานะครับเพื่อที่ต้องไปทำงานประจำแต่เรามีทีมงานที่เล่นเกม 100% อยู่นะครับเขาจะใช้เวลาเล่นประมาณ1วันถึง2วันนะครับคุณก็จะสามารถเลเวล40นะ แต่จริงๆอ่ะมันเสร็จก่อน2วันอยู่แล้วนะครับเสร็จก่อน2วันอยู่แล้วแหละแต่บางทีเราก็ให้เวลาเขาพักผ่อนบ้างนะครับผมก็อาจจะใช้เฉลี่ยประมาณ2วันในการถึงเลเวล40แล้วแถมตัวละครของคุณมีคุณภาพด้วย ก็จะเป็นค่าขุดเลเวล5นะครับผมแล้วก็ได้ใบ ขุดแร่ 1,000 ครั้งนะครับแล้วก็ได้ชุดเซตร่างกายเนี่ยชุดตัวแต่งตัวเนี่ยแบบเต็มระบบเลยครับใช้ได้ยาวจนถึงเลเวล70อะนะก็ราคาจะอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับผมก็คือพร้อมเอาไปเปิดแล้วก็ไปขุดได้เลยนะครับผมก็เฉลี่ยวันละประมาณ 6-8 เหรียญ RIA นะครับผมตรงนี้ก็การันตีนะครับ 100% อยู่แล้วช่องผมไม่มีโกงอยู่แล้วนะครับก็สามารถไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปเสี่ยงวัดดวงนะครับกับ ที่อื่นนะครับว่าเฮ้ยจะโดนโกงหรือเปล่านะครับผมตรงนี้นะครับมันจะมี2 rate เบื้องต้นนะก็มีเลเวล30นะครับใช้เวลา1วันนะฮะ ก็ เนี่ยสิ่งที่ได้รับนะครับก็จะค่าเลเวล5ก้อนนะครับผมค่าขุด5ก้อนนะแล้วก็ เนี่ยจำนวนขุดแร่ 4,000 ครั้งที่ได้มากกว่ามันมีสาเหตุอยู่นะครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะครับ ลองมาคือ ไออธิบายรายละเอียดตรงนี้มันอาจจะยาวนะครับผมกลัวคลิปจะยาวจนเกินไปก็ ลองสนใจตรงไหนโปรไหนแพ็กเกจไหนก็ทักมาได้แล้วกันนะครับ ในกลุ่มนี้นะแล้วก็ชุดเซตนะครับเหมือนกันได้นะครับแล้วก็เซิร์ฟเอเชียเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมศึกษามาแล้วนะครับเซิร์ฟเอเชียขุดแร่ได้สบายกว่าเยอะเยอะมากๆนะ แล้วก็ล็อกอาชีพ mage นะเนื่องจาก mage เป็นอาชีพที่เก่งนะครับผม โอเคนะครับราคาอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับก็พร้อมขุดได้ทันที อัตราการเฉลี่ยได้เหรียญ RIA ต่อวันเนี่ยมันจะได้แค่ 2-3 เหรียญแต่จริงๆมันได้3เหรียญ 100% แหละนะถ้าคุณไม่เจออุปสรรคเกมหลุดหรือว่า คุณไปขุดแร่แล้วแร่มันหมดพอดีแล้วก็คุณยืนเอ๋ออยู่นานๆอะไรเงี้ยก็ซวยจริงๆนะก็จะได้ประมาณวันละ3 RIA ของเหรียญเกมนะครับผม แต่ถ้าเพิ่มอีกแค่เนี่ย500 บาทนะคุณก็จะได้เฉลี่ยวันละ 6-8 RIA นะครับก็ได้มากกว่า หลายเป็นเท่าตัวนะครับผมก็ตัดสินใจกันดูนะครับเพราะอย่างที่ว่านะครับการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะเราก็ต้องศึกษาดีๆด้วยนะครับว่าตลาดตอนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม มันจะคืนทุนช้าถ้าเรายิ่งเข้าช้าการคืนทุนมันก็จะช้าลงนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเข้าไว มันก็มีโอกาสที่จะคืนทุนได้ไวนะครับ อย่างพวกผมก็แต่อย่างว่านะไอ้วงการนี้นะครับผมไอ้คำว่าคืนทุนไวนี่คือช่วงแรกๆอ่ะ 2-3 วันแรกอ่ะถ้าใครตามข่าวตามอะไรทันเนี่ยคือมันคืนทุนได้ภายในวันเดียวหรือ2วันด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าพอเรายิ่งวันมากขึ้นนะครับจะกลายเป็นว่าคืนทุน15วัน30วันคืนทุนหรือ2เดือนคืนทุนนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้กันเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับบางคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะคอมไม่รู้จะทำอะไรนะฮะก็ลองศึกษาแล้วก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าจะชอบตัวไหนส่วนเดี๋ยวเกมอื่นๆเกมใหม่ๆเนี่ยนะครับผม ถ้ามันมีมาใหม่แล้วพวกผมเข้าไปศึกษาในการปั้นตัวละครให้เร็วที่สุดได้ก็เดี๋ยว อย่างเช่นตอนนี้เกมที่จะเข้ามาจะมีมิวนะครับมิว Legend C9 นะครับโอ้ยจริงๆมันมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม เราสำหรับบางคนที่เล่นเกมไม่เก่งหรือเก็บเลเวลช้าเนี่ยก็สามารถ ติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับเพราะเรามีทีมงานบอกได้เลยนะครับว่ามีข้อมูลและมีความรู้มากๆนะที่จะให้ข้อมูลกับทุกคนได้ นะครับผมแล้วก็ ที่ผมทำตรงนี้มานะครับก็เนื่องจากว่า1นะครับคือทางเราก็อยากจะ หารายได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็หารายได้ให้กับตัวเองจากเกมในการเปิดบอทเนี่ยเปิดขุดแร่ ทุกๆเกมนะครับทั้งนีโนะทั้ง Rider of Star นะครับแล้วก็เกม เอสุเกมผ่านๆที่ผมทำคลิปมานี่คือผมพยายามคัดเลือกเกมที่มันสามารถหารายได้แล้วก็เล่นได้ง่ายๆคือไม่ต้องทำอะไรเนี่ยอย่างเช่นเกมนี้นะครับผมก็ปล่อยสิครับทำอะไรเนี่ยไปทำงานทำการนะครับให้มันเป็น passive income นะเรื่อยๆนะครับปล่อยแบบชิวๆอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เขาขุดไปนะครับผมจะไม่เอาเวลามานั่งกดแล้วเพื่อที่จะเอิร์นนะครับคือมันคือความสุขของผมคือผมกลับบ้านมาเปิดจอคอมมาแล้วผมมีแร่อยู่ในตัวเนี่ยผมสามารถทำเป็นเงินได้นี่แหละคือความสนุกนะสำหรับผมนะครับผมอย่างเกมอ่ะผมดูอย่าง อ่ะ นิโนะเนาะนิโนะนี่อย่างนี้ผมก็จะได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ นะครับ273นะครับอีก30ก้อนผมก็เอิร์นได้แล้วนะครับผมก็ไม่ยากนะผมก็แค่ทำกิจกรรม เพิ่มเติมเนี่ย ก็คือเฉลี่ยเวลาเสียเวลากับเกมนี้ประมาณแค่5นาทีต่อวันนะก็แค่ไปทำ quest นะครับเพื่อเอาแร่นะครับเนี่ย ง่ายๆนะครับผมเพื่อเอาแร่เนี่ย50ก้อนนะเพื่อเอาแร่50ก้อนแค่นี้ผมก็ earn ได้แล้วไม่ยากนะครับผมก็ พูดประมาณนี้แล้วนะครับผมก็ เหมือนกับว่าช่องผมเนี่ยมันเป็นช่องเกี่ยวกับการหารายได้เนาะก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะครับผมตรงนี้โอเคแล้วกันนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้ประโยชน์ไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็เดี๋ยวไลน์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปก็ลองเข้ามา ลองเข้ามาส่องก็ได้นะครับผมว่าพวกผมได้คุยอะไรอัปเดตอะไรกันบ้างนะโอเคแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวในอนาคตมีอะไรอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับการหารายได้กับเกมก็ผมก็จะมาบอกกันในนี้แหละนะครับผม นะ โอเคแล้วกันนะครับก็คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ